ลักจางนาครูพร่ำครูสอนว่าครูสอนที่เที่ยวเชิงกลอนอย่าได้ขาดหายองเทพทั้งสิ้นละทั่วพื้นดินละแผ่นฟ้า
บรรยากาศการบวงสรวงเวทีนะครับ
เชิญเสด็จลงมา
ก็มี
อวยพรชัยไหว้คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้า
ศิลปินสารพงษ์ศิลป์นะครับ แล้วก็มี แม่บางส่วนนะครับ
เหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาเชิญแม่คงคามาเป็นน้ำลายเชิญแม่พระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกลองดวงใจ
มาร่วมงานด้วยเช้านี้
พุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสถีภวันตุเม สาธุขอเดชะบารมีแห่งบรมครูปู่เจ้าพ่อปู่ฤาษีตาไฟพ่อปู่ฤาษีนารายณ์พ่อปู่ฤาษีนารอดองค์พระพิฆเนศพระคันธกุมาร ตลอดองค์พระนารายณ์เจ้าจงมาทำการเพื่อเปิดวงบรรทัด สารเล้าบันเทิงศิลป์ขอให้จงสำเร็จด้วยกิจด้วยประการทั้งปวงบัดนี้ลูกหลานจะได้ถวายเครื่องสักการะ ประนมก่อน อัญเชิญพุทธเทวะ ระสกา เทวราช ท้าวโกสี พระองค์เป็นสวรรค์ เทพดี พระภูมิทรงเปี่ยมคุณธรรม พร้อมอัญเชิญจอมอิทธิเทพอัปสร ทั้งมันดรเทพนารี จอมสวรรค์ พร้อมอัญเชิญพระองค์แม่สุธรรมาผู้ทรงทัล พระมิ่งขวัญปวงเทพจอมไตรตรึง พระศักดิ์สิทธิ์ยังมี เท
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พ่อครูเพิ่นก็กำลังขึ้นไป เจิมเวทีนะครับ ขึ้นไปหมดเลย ขึ้นไปหมดเลย
ใช้ศาสตร์เอามาเป็นม้วนๆ เอามันดังดี เอาเลยมันเขาเนี่ยว่าไรดอก มันเจ็บฉีตาแรก มานี่คือสิเป้าอีก